นี่ค่ะต้นมะระที่ขึ้นเองนะจ๊ะแตกกิ่ง แตกยอดเต็มเลยจ้ะนะคะได้ฝนนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะจ๊ะว่าจะเป็นมะระอะไรนะคะมีดอกแล้วนะจ๊ะ นี่ค่ะใบใหญ่อ้วนนะจ๊ะ ยอดอ้วนมากเลยค่ะนะจ๊ะนี่ค่ะพอได้ฝนเนาะ นี่ค่ะนะคะเป็นดอกแล้วนะ นี่ค่ะว้าวเซอร์ไพรส์อ่ะ เป็นลูกแล้วค่ะนี่จ้ะนี่จ้ะ นี่นะคะเป็นลูกแล้วนะคะ มะระอะไรเนาะ นะคะพอมันขึ้นเองเนาะเราไม่รู้ว่าเป็นมะระอะไรนะคะนี่ เดี๋ยวดูก่อนนะจ๊ะ เออลูกยาวนะน่าจะเป็นมะระหอมมากกว่านะคะทุกคน นะ ลูกยาวนะน่าจะเป็นมะระหอมนะจ๊ะอ้าวอ้าวอ๋อนี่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 โอ้ มะระหอมจริงๆจ้า นะคะ มีลูกโตสุดนะลูกนี้นะ นี่ต้นเดียวนะคะทุกคนเนาะส่วนมากเขาจะออกทุกกิ่งนั่นแหละ แต่ทีนี้มันเป็นมะระขึ้นเองเนาะเราไม่ค่อยดูแลเท่าไหร่นะจ๊ะ นี่จ้า มะระหอมจ้า นะคะ ตกลงต้นนี้เป็นมะระหอมจ้าใบอ้วนมากเลย นะจ๊ะ นะคะยอดก็ยอดก็เอาแกงได้นะจ๊ะยอดมะระเนาะ แกงได้แล้วก็ ลวกจิ้มน้ำพริกได้นะคะ ว้าวสุดยอดจ้ะเป็นลูกแล้วนะ ว้าวได้มะระหอมจ้า ก็จะเอาไว้ทำพันธุ์ต่อไปเนาะเพราะว่ารุ่นแรกนี่ เขาจะ ลูกที่ออกมาลูกแรกๆนี่เขาจะเก็บไว้ทำพันธุ์นะ อ่าพวกผักพวกนี้นะนะจ๊ะ สุดยอดเลยจ้าได้มะระหอมแล้วนะอันนี้เห็นสองลูกแล้ว น่าจะมีอีกนั่นแหละนะเดี๋ยวดูต่อไปนะจ๊ะ นะคะ